สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้หมอลำเดชาน้อย ก็พาท่านมาท่องเที่ยว ชมพระธาตุเกศแก้วนะครับ พร้อมด้วยหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ พอมาเที่ยวแล้วก็หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็บอกว่าอยากจะทำบุญนะครับทำความสะอาดวัดนะครับ ก็ก็ดูนะครับ คือท่านกวาด คือแม่ชีท่านพยายามกวาดลงข้างทางนะครับ ลงข้างๆนะครับ แต่ว่าหมอลำศิริพรบอกว่าลมมันพัดครับ เธอก็ทำตามใจฉันเลยนะครับ ตอนนี้เธอกำลังทำความสะอาดทำบุญครับ มาทำบุญกับหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะครับ ก็ตั้งใจแบบอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆครับ เพราะว่า
มาค่ะมาทำบุญด้วยกันนะคะทุกคน
ก็ต้องดูว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ ไม่รู้จะเอาลายไหน ยังไม่รู้ว่าจะเอาลายไหนนะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดนะครับ หมอลำเดชาน้อยก็คงต้องนั่งรอนะครับ หาที่นั่ง หาที่นั่งนะครับ หาที่นั่งรอน่าน่าจะเหลือตรงที่หมอลำเดชาน้อยนั่งอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องนั่งรอก่อนนะครับ เพราะว่าศิริพรน้อยสมบูรณ์กำลังทำความสะอาดนะครับ พาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆแล้วก็มาแวะทำบุญกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดเลิฟๆให้หมอลำเดชาน้อยพอได้สร้างคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ